กระจกเนี่ย
เห็นใบหน้าของตัวเอง เห็นสภาพผิวหน้าของตัวเอง เคยถามตัวเองไหมคะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยจะทนไปได้นานสักแค่ไหน
ทำไมเราถึงถามคำถามนี้ก็เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแต่ละวันเดียวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงนี่จะหนักหน่อยคือ
เราเนี่ยเจอกับมลภาวะเอย ฝุ่นเอย ควันเอย แล้วก็สาร
เคมีต่างๆเนี่ยที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนาะ
เคยถามตัวเองไหมว่าผิวหน้าเราเนี่ยจะรับไปได้แค่ไหน แล้วส่วนสาวๆนะคะที่แต่งหน้าเนี่ยแบบว่าอยากมีความสวยด้วย
เครื่องสำอางเนาะเคยถามตัวเองไหมว่าเครื่องสำอางที่เราใช้เนี่ยให้ผลเสียอะไรบ้างแล้วมันจะทนไปได้นานสักแค่ไหนเนาะคำตอบของทุกๆอย่าง
ที่ถามมาเนี่ยคือสิว หนึ่ง สอง จุดด่างดำ สาม ความหมองคล้ำ ไม่กระจ่างใส ไม่ว่าจะหาครีมตัวไหนมาบำ
รุงทาครีมตัวไหนเข้าไปก็ไม่ช่วยเลยครีมบางตัวไม่สามารถช่วยได้ไม่หายสักทีบางทีก็ใบหน้านะคะผิวหน้า
สภาพผิวหน้าไม่สามารถรับครีมได้เต็มๆ
วันนี้เคล็ดลับที่ดีที่เราจะมาบอกเฉลยแหละ
คือนี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะ
ค่ะเป็น
ผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอาง ล้างหน้านะคะ เป็น Oxyjel ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย Oxyjel นะคะ มีส่วนผสม
ของทองคำนะคะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสเป็นนี่เราจะบอกให้นี่ก็เมื่อกี้ก็บีบมานิดนึงนี่ดูเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ
ชื่อ Oxyjel นะคะ เป็นการดีท็อกผิวหน้าเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวหน้าเลยค่ะ สามารถใช้ได้ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิว ก็คือ หนึ่ง ปัญหาก็คือพวกสิวความดำหมองหมองคล้ำนะคะ ที่เกิดจาก
มลภาวะเอยฝุ่นเอยแดดเอยหรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีใช้แล้ว Oxyjel นะคะด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวดีท็อกสารพิษนะคะในใบหน้าของเราเนี่ยมันก็จะช่วยดีท็อกครีมเนี่ยบางทีเราใช้ครีมเราตั้งใจจะมาบำรุงเนาะแต่ว่ากลับให้ผลเสียอาทิเช่นสารประหลอด
นั่นเอง สารจาก Oxyjel เนี่ยจะไปดีท็อกนะคะ สารตกค้างในใบหน้านะคะ
นำสิ่งดีๆในครีมเนี่ยเข้าสู่ผิวหน้าของเรานะคะวันนี้เราจะเอามาใช้ให้ดูนี่นะคะอย่างว่าที่เราบอกไปแล้วว่ามันมีส่วนประกอบของทองคำนะคะอันนี้เราก็แต่งหน้ามาเนี่ยแหละแป๊บนึงแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงทาให้ทั่วผิวหน้านะคะทาปกติเลยแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงอาจจะห้านาทีหรือว่าสิบนาทีก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเห็นไหมเอ่ยมีฟองขึ้นมาหลังจากนั้นนะคะเราก็เดี๋ยวเห็นไหมเอ่ยหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะเดี๋ยวจะทาให้ดูเยอะๆนะจะได้เห็นแป๊บนึงนี่ค่ะแล้วก็จะมีฟองขึ้นมาทิ้งไว้ห้าหรือว่าสิบนาทีนะคะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าเลยตามปกติเลยนี่มันกำลังดีท็อกสารพิษบนใบหน้าของเรานะคะเดี๋ยวเบลไปล้างหน้าก่อนเดี๋ยวมาใหม่
นี่ค่ะ
เบลไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหลังจากที่ล้างแล้วเราก็จะได้ใบหน้าที่สว่างขึ้นก็คือผิวขาวกระจ่างใสนะคะแล้วก็ปัญหาของจุดด่างดำความ
มันด้วยนะคะ ควบคุมความมันปัญหา
จุดด่างดำสิวปัญหาสภาพผิวหน้าต่างๆก็จะหมดไปค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ที่ติดต่อไว้ด้านบนนะคะสำหรับ
คนที่สนใจลองสอบถามได้ค่ะ พี่แม่ค้าใจดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ไปละค่ะ ฝาก Oxyjel ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ